การเดินทางของชีวิต แม้จะยังไม่พบสิ่งที่เราพอใจ แต่อย่างน้อยเราก็ได้พบสิ่งใหม่ๆ และในทุกย่างก้าวของชีวิต คือความหมาย สิ่งที่เราเดินผ่าน คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้เสมอ เพียงแต่เราต้องมองมันให้เห็น เช่น ถ้าเส้นทางที่เดินไม่ขรุขระ เราจะไม่รู้เลยว่า วิธีที่ดีที่สุดในการเดินบนเส้นทางที่ขรุขระนั้น ต้องเดินแบบไหน เพราะการใช้ชีวิตต้องมีการเรียนรู้ ถนนที่ขรุขระจะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่สูงสุด ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเดินในเส้นทางที่คุณเลือกเดิน เพียงเพราะว่าเรายังมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด เพราะว่ายิ่งเรามุ่งหน้าเดินมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนมากขึ้น